นะครับแล้วก็พอพูดถึงเรื่องผู้บริโภคเนี่ยก็จะเห็นว่าความตื่นตัวเนี่ยไปทุกเรื่องเลยนะครับเวลานี้เรื่องกฎหมายของหมอ
สาธารณสุข
ก็เป็นมาจากปัญหาตรงนี้แหละครับว่า ระยะหลังเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคนไข้กับหมอนี่ก็เริ่มปรับเปลี่ยนไปนะครับ
มีฟ้องร้องกันบ่อยขึ้น
มีฟ้องร้องกันนะครับกลายเป็นว่ามองว่าเป็นเรื่องของสิทธินะซึ่งความจริงก็ต้องเห็นใจวิชาชีพเขามากนะครับเพราะทุกคนก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าไปหาหมอเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องรักษาได้เสมอไป
ครับ
นะครับแต่บางครั้งนี่ก็อาจจะมีความผิดพลาดอันนี้ก็ต้องรักษาสิทธิ์ของของตัวคนไข้ในฐานะผู้บริโภคนะครับเราไม่อยากใช้คำนี้แต่ว่าแต่ว่าก็ต้องมองในมุมนั้นทีนี้ความพยายามในขณะนี้ที่ทำกฎหมายเนี่ยความจริงเนี่ยเจตนาดีนะครับแล้วก็จริงๆทั้งฝ่ายคนไข้ทั้งฝ่ายหมอเนี่ยก็เห็นว่าเป็นเจตนาที่ดีก็คือว่าแทนที่สมมุติว่าเราไปหาหมอปรากฏว่ามีปัญหากลับมาเนี่ยเราจะไปฟ้องหมอ
ครับ
เราก็อยากจะมีกองทุนกลางเนี่ย
ครับ
นะครับใครมีปัญหาก็ไปยื่นร้องเรียนตรงนั้น
ที่กองทุนนี้
ที่กองทุนกองทุนเขาก็จะ ชดเชยเบื้องต้นให้ถ้าเห็นว่ามันมีเหตุมีผล
ครับ
นะครับแล้วก็จะพยายามที่จะบอกว่าในการยื่นตรงนี้ให้เนี่ยมาไกล่เกลี่ยประนีประนอมยอมความอะไรต่างๆได้ไหมจะได้ไม่ต้องไปเป็นคดีขึ้นศาลแล้วก็รุงรังแล้วก็ไปกระทบกับตัวผู้ประกอบวิชาชีพนะครับเพราะฉะนั้นเจตนากฎหมายนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเจตนาที่ต้องการที่จะช่วยทุกฝ่ายนะครับให้ให้ให้เข้ามาเอาปรองดองสมานฉันท์ก็ได้นะครับปัญหามีอยู่ว่าไอ้ข้อรายละเอียดน่ะตามบทมาตราต่างๆเนี่ยยังเห็นไม่ค่อยตรงกันนะครับและอย่างเช่นทางทางกลุ่มหมอเนี่ยก็บอกว่าตัวคณะกรรมการที่มาทำงานตามร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยยังไม่มีตัวแทนของฝ่ายเขาผมก็บอกอันนี้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราก็มาแก้ในรายละเอียดได้และผมก็ตั้งใจจะเชิญทางกลุ่มองค์กรที่เขาเคลื่อนไหวผลักดันกฎหมายฉบับนี้มาคุยว่าขอให้ยอมรับหลักการในการที่จะไปแก้เรื่องนี้ในสภาแล้วก็ตกลงกันนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้ขัดแย้งกันเรื่องนี้นะครับแล้วก็บอกคุณหมอไปแล้วว่าผมไม่อยากให้แต่งดำหรอก
ครับ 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 ก็แต่งไปแล้ว
เออก็ก็ ก็สุดแล้วแต่นะครับก็เป็นสิทธิ์นะแต่ว่าผมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีกระบวนการพูดคุยอยู่นะครับท่านประธานวิปเองเนี่ยท่านก็ทราบประเด็นเป็นอย่างดีเพราะท่านก็เคยเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข
ครับ ครับ
นะครับท่านก็บอกแล้วว่าท่านก็จะยังไม่เร่งรัดในเรื่องนี้จนกว่ามีข้อตกลงร่วมกันว่าอะไรที่ต้องปรับปรุงในกฎหมายฉบับนี้แล้วก็กระบวนการในสภาก็จะเป็นผู้ดูแลตรงนี้เอง
คราวนี้มองว่ายังยังยังพอมีเวลาที่จะพูดคุยกันได้
ต้องพูดคุยกันครับคือยังไงก็ต้องพูดคุยกันนะครับอย่าลืมว่าไม่มีกฎหมายฉบับนี้นะครับเราก็มีปัญหาอยู่อย่างต่อเนื่องที่เป็นความขัดแย้งนะครับระหว่างทางทางคนไข้ซึ่งบอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือได้รับความเสียหายแล้วก็มีการไปฟ้องร้องกันแล้วก็ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็คือมันไม่ต้องเยอะนะครับมันมีแค่คดีสองคดีเนี่ยมันกระทบขวัญกำลังใจของของหมอนะครับจนบางคนตกใจเดี๋ยวนี้บอกไม่ค่อยอยากเป็นและกลัวว่าเป็นแล้วถูกฟ้องร้องแต่ซ้ำร้ายที่สุดก็คือว่าถ้าหากว่ามีความหวาดกลัวกันเนี่ย
ครับ ใช่
การปฏิบัติของของแพทย์เนี่ยก็จะคล้ายๆป้องกันตัวเองไว้ก่อน
ครับ
นั้นยกตัวอย่างเช่นนะครับตอนหลังเนี่ยส่งต่อกันมากขึ้น
จากโรงพยาบาลหนึ่งไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่ากังวลว่ากรณีอย่างนี้ความเสี่ยงมันมีความเสี่ยงมันมีเดี๋ยวกลายเป็นว่าถูกฟ้องร้องอย่างนี้ในที่สุดโทษตกอยู่กับทางคนไข้เอง
มีปัญหาหรือเปล่า ครับ ใช่ครับ
นะครับเพราะอาจจะรับระหว่างส่งต่อเลยยิ่งมีปัญหามากขึ้นหรืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ถึงอยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ย
เกิดมีปัญหา
ทุกคนเห็นตรงกันอยู่แล้วนะครับว่าต้องเข้าใจวิชาชีพต้องเข้าใจสถานการณ์ความเป็นจริงในเรื่องการรักษาพยาบาลว่าความเสี่ยงมันมีนะครับแต่แน่นอนที่สุดครับถ้าหากว่ามี เหตุที่เกิดขึ้นจากความผิดพลาดการประมาทอะไรต่างๆก็ควรที่จะดูแลชดเชยรักษาสิทธิ์ของคนไข้
ครับ
นะครับมาร่วมกันทำตรงนี้ดีกว่านะครับอย่าไปขัดแย้งกันเลยว่าโอ้ต้องต้องต้องล้มกฎหมายหรือต้องดันกฎหมายนะครับมันมี
ครับ
กติกาตรงกลางๆอย่างที่พยายามทำอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับทุก
ครับผม